ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกันอีกแล้วนะครับกับปลากระป๋องนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ ผมมาถ่ายที่เขื่อนเขาแหลมนะครับจังหวัดกาญจนบุรีพอดีว่าได้มาพักผ่อนกับครอบครัวนะครับก็เลยติดเบ็ดมาด้วยนะครับเพื่อจะได้ตกบ้างนะฮะ พอดีว่าเรามาถึงที่เนี่ยเย็นมากแล้วนะครับแล้วก็หลังจากกินข้าวเสร็จเนี่ยทุกคนก็เข้านอนกันนี้ก็เหลือผมอยู่คนเดียว ก็เลยเอาคันเบ็ดแล้วก็เอาเหยื่อที่เตรียมมาเนี่ยนะครับมาผสมลองตกปลาหน้าแพดูเหยื่อที่ใช้ก็เป็นเหยื่อลำขนมปังนะครับแล้วก็ไผ่เขียวนะ ลองผสมตกดูนะครับ ซึ่งก็ตกมาได้สักพักแล้วนะครับ ก็ได้ปลาพวกปลาเก็ดขึ้นมาหลายตัวเลยนะครับ แต่ว่าคลิปนี้บอกกับเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับอาจจะถ่ายน้อยนิดนึงนะครับเพราะว่าแบตกล้องมีอยู่นิดเดียวนะครับอาจจะถ่ายไม่เยอะมากนะครับ โดยที่ วิธีการตกนะครับผมตกโดยใช้เป็นตะกร้อหน้าดินทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ที่แรกก็ ไม่คิดว่าจะมีปลาเข้ากินนะครับเพราะว่ามาถึงก็มันมืดมากแล้วนะแล้วก็มีเพียงแค่ลำขนมปังเท่านั้นแต่ว่าพอหย่อนลงไปได้สักพักหนึ่งนะก็มีปลาเรียกว่าปลาอะไรนะปลา สร้อยนกเขานะครับมากินตัวเกือบครึ่งโลเลยนะครับใหญ่พอสมควรเลยก็เลยมีกำลังใจอย่างนั้นก็เลยนั่งตกมานะครับ ก็ตอนนี้ เวลานี้น่าจะประมาณ คือ ตอนนี้ครับประมาณตีหนึ่งเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็ทุกคนในแพเนี่ยในครอบครัวก็เข้านอนกันหมดแล้วก็เหลือผมอยู่คนเดียวที่นั่งตกอยู่นะครับท่ามกลางความมืด นะครับ นะลองดู นะบรรยากาศนะครับที่หน้าแพ คลิปนี้ผมมาอัดเสียงต่างหากนะครับไม่ได้พูดตอนที่ถ่ายคลิปนะครับมาอัดเสียงเพื่อที่จะมาตัดต่อทีนึงนะครับ อาจจะไม่ค่อย ดีเท่าไหร่นะครับ ครับอันนี้ก็เป็นปลาอีกตัวนะครับที่ตกขึ้นมานะครับเป็นสร้อยนกเขานะ <coughs> กินเหยื่อลำขนมปังนะครับแล้วก็ไผ่เขียวเนี่ยแหละนะที่ซื้อตามร้านอุปกรณ์ทั่วไป ก็กิน ตะกร้อนะครับใช้ตะกร้อตกปลาเข้าดีมากนะครับ ดึงทีนี่ ลอกร้องเลยนะครับแต่ว่าตัวก็ อย่างเท่าที่เห็นนะครับ ก็เดี๋ยวจะยก กระชังให้เพื่อนๆดูนะ นี่ก็เป็นปลาที่ตกตั้งแต่น่าจะประมาณสัก3 ทุ่มนะครับ ที่จริงมี2กระชังนะ อันนี้เป็นกระชังใบที่2ใบแรกเนี่ยคือเต็มไปแล้วนะครับ เต็มกระชังไปแล้ว เอาไปผูกขังอยู่ตรงข้างแพ นะครับ ตรงนู้นฮะ อันนี้ก็หลายคนหลับหมดแล้ว ครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองติดตามกันดูนะครับ ว่าคลิปนี้จะได้ปลามากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับ คลิปนี้อาจจะ สั้นนิดนึงนะครับ อาจจะไม่ได้มีรายละเอียดอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าแบตกล้องค่อนข้างจำนวนจำกัดก็เลยถ่ายได้ค่อนข้างน้อยนะครับ อาจจะไม่ครบถ้วนก็ต้องขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะครับ ถึงไรก็ตามนะครับ ก็ลองติดตามดูนะครับว่าคลิปนี้จะเป็นยังไงนะครับสำหรับการตกปลา ช่วงกลางคืนที่เขื่อนเขาแหลมนะครับ ครับนี่ก็เป็นปลาตกได้ที่เราตกได้เมื่อคืนนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาตะเพียนปลากระมัง ปลาสร้อยนกเขานะครับ ก็เป็นปลาเก็ดทั้งหมดเลยนะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆแพ ช่วงเช้านะครับ ช่วงเช้ามีปลากระสูบขึ้นไล่กัดลูกปลาเยอะมากนะครับ แต่ว่า พยายามลองเอาเหยื่อปลอมไล่ตีนะครับ มันก็กัดนะแต่ว่าไม่ได้นะครับ คงไม่มีฝีมือนะแต่ขึ้นเยอะมากจริงนะครับ นะบรรยากาศดีมากนะครับ ก็ใครสนใจก็ลอง มา เที่ยวมาตกปลาที่เขื่อนเขาแหลมได้นะครับ มีแพที่ให้บริการหลายเจ้านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อาจขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ